โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะผมนั่นพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะผมพี่ก็อยู่ในเว็บ Good ไอ ดี Shop นะครับทุกคนก็ Good ไอ ดี Shop วันนี้พี่จะพาทุกคนนะผมมา หาดูรหัสนะครับผมรหัส ที่ราคาไม่เกินหลักร้อยนะทุกคนราคาแค่หลักสิบเท่านั้น นะครับทุกคนก็วันนี้มาดูนะทุกคนทุกคนนะว่าพี่จะได้อะไรไปนะครับโอเคก่อนอื่นนะผมฝากไลค์กดแชร์ด้วยนี่ครับผมแล้วก็ มาทุกคนมาดูกันสมัครกันดีกว่าครับอ๋อวันนี้มีคนมาแจกเหมือนเดิมนะครับทุกคน โอเคก็ทางด้านบนนะครับผมเป็น user นะครับผม ก็ใส่อะไรไปก็ได้แต่ก็ให้จำไม่ได้ด้วยนะทุกคนแล้วก็บรรทัดที่สองนะครับผมเป็นรหัสผ่านแล้วก็บรรทัดที่สามยืนยันรหัสผ่านนะนะครับผมก็บรรทัดที่สองบรรทัดที่สามให้ใส่เหมือนกันครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกไปนะครับ โอเคก็เรียบร้อยเนี่ยผมเข้ามาในหน้าเว็บเรียบร้อยนะครับผมก็เดี๋ยวเราวันนี้ เราจะไปดูในร้านโคตรคุ้นกันดีกว่าครับทุกคนก็วันนี้พี่จะพาทุกคนนะผมมาอยู่กับ ไอ ดี หัวค้างคาวนะทุกคน ไอ ดี หัวค้างคาวนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูนะผมพี่จะได้สักเท่าไหร่นะทุกคนนะฝากไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันเนาะโอเค ไปครับทุกคนนะไปดูวิธีการเติมโค้ดครับผมวิธีเติมโค้ดนะครับผมแล้วก็ใส่โค้ดนะผมตามที่พี่ได้บอกเลยนะครับ นี่ครับผมแล้วก็ใส่ตรงนี้ครับผมโค้ดนี่เลยครับผม Good เอฟ เอฟ ที เอส นะครับนี่ฮะ กดโอเคพี่ได้เจ็ดว่ะทุกคนได้น้อยเกินนะทุกคน อืม ก็ถ้าเกิดมันไม่ได้เราก็ต้องเติมเพิ่มนะครับผมวิธีการเติมเพิ่มก็จะเป็นการเติมซองของขวัญนะครับผมซองของซองของขวัญเนาะใครที่แบบ ใครที่แบบนะครับผมต้องเติมนะใครที่เติมไม่เป็นก็ต้องดูตรงนี้นะครับ ดูคลิปนะครับผมแล้วก็ทำตามคลิปนะครับผมแล้วก็เอาลิงก์มาใส่ตรงนี้ จบนะครับแค่นั้นเองเนาะ โอเคครับทุกคนครับผมพี่ก็เติมมาเรียบร้อยแล้วน้องก็ตอนนี้นะครับผมพี่จะพาทุกคนมาดูกันครับผมก็จะเป็นนี่นะครับรายละเอียดก็จะมีประมาณนี้นะครับไอ้นี่หัวค้างคาวนะครับผมราคาเก้าสิบเก้านะครับผมสถานะนะมีของนะครับสินค้าอยู่ในสต็อกสิบเก้าชิ้นนะทุกคนก็สิบเก้า ไอ ดี นะทุกคนไอ้นี่หัวค้างคาวนะผมการันตีหมัดนะครับผมลุ้นกำทองนะครับ การันตีนะครับผมปืนอัพเลเวลเจ็ดนะครับผมแล้วก็ไอได้อีกมากมาย จากปกตินะผมสามร้อยเก้าสิบเก้าแล้วผมลดเหลือเก้า เหลือเก้าเก้าเองนะทุกคนก็ไม่ถึงร้อยนะทุกคนงบนี้นะครับ โอเคไป เดี๋ยวกดซื้อเลยละกันนะทุกคนกดซื้อครับผม โอเคครับผมพอกดมาเรียบร้อยครับผมมันก็จะอยู่ในหน้านี้เลยนะทุกคนนี่ฮะก็จะเป็นอ่าอีเมลนะครับผมแล้วก็ password อยู่ตรงนี้เลยนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูใน ไอ ดี กันเลยดีกว่าครับทุกคนนะ ก็เข้าสู่ระบบเดฟเฟสนะไปไปดูใน ไอ ดี กันเลยดีกว่าครับผม โอเคครับผมก็ตอนนี้นะผมพี่ก็อยู่ใน ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมโอ้ยมันมาตีหัวเฉยเลยนะจังหวะนี้ โอ้โหสาตารีวิว โอ้ยตอนนี้พี่ก็อยู่ใน ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ นี่ครับผมก็จะเป็นกล้ามทองนะครับผมแล้วก็หัวค้างคาวนะครับ หัวค้างคาวกล้ามทองหมัดไฟ แล้วก็กางเกงกางเกงเหมือน เหมือนที่ต้นกล้าชอบใส่อะกางเกงหัวครัวหรือเปล่าเออประมาณนั้นนะครับทุกคน แล้วก็จะมีสกานะครับผมสกานะครับผมปืนสกาเลเวลเจ็ดด้วยนะครับทุกคนนะ ก็ใครอยากได้ไอดีตึงๆแบบนี้นะผมมีมีร้องไห้ด้วย โอเคโคตรเท่อะทุกคนใครอยากได้ไอดีตึงๆแบบนี้นะผมก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ใต้คลิปนะครับทุกคนนี่ฮะตึงจัดตึงจัด ตึงเปียเลยครับทุกคนนะ เออ โอเคครับผมก็ งั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวไปเล่นเกมก่อนละกันนะทุกคนขอตัวไปแอคก่อนละกันนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผม วันนี้ก็แอคก่อนละกัน